พีเรโอปันสุขวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยววัดหงรัตนารามที่ฝั่งทนกันค่ะสายมูต้องมาครับสำหรับวัดหงรัตนารามมีสี่แลนด์มาร์คที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระอุโบสถครับที่มีหลวงพ่อแสนอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของวิหารซึ่งมีหลวงพ่อทองคำครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และศาลสมเด็จพระเจ้าตากครับแล้วก็วันนี้เราจะพาไปในส่วนของในพระอุโบสถครับใช่ค่ะก่อนเข้าไปก็มีนะคะระฆังใช่ไหม เราต้องไปขอะักขังให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคะครับสําหรับวัดของรัตนารามนะครับก็ประมาณ300กว่าปีครับ<อ>เจ้าสัวผมงเนี่ยสร้างขึ้นมาครับในสมัยนั้นแล้วก็มีความสําคัญมากๆครับในสมัยกรุงธนบุรีครับเป็นวัดที่พระเจ้าตักสินมหาราชเนี่ยท่านมาปฏิบัติทาสมาธิเป็นประจํานะครับแล้วก็ในส่วนของบ่อน้ําศักดิ์สิทธิ์เองเนี่ยท่านก็จะมาทําพิธีนะครับอาบน้ํา นะครับชำระร่างกายเพื่อล้างอาถรรพ์แล้วก็เป็นโชคเป็นชัยในการออกรบต่างๆครับและนี้ก็ในส่วนของพระอุโบสถครับท่านโอเสาใหญ่มากเลยนะคะใช่แล้วครับเสาที่นี่ก็จะสูงมากเลยครับเป็นที่สังเกตเนี่ยครับถ้าท่านใดได้เข้ามาก็จะเห็นเสา12ต้นที่สูงนะครับแล้วก็โดยรอบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของ พระแก้วมารกตนะครับนะครับท่านท่านดูนะครับตามตามภาพเลยเนาะตามภาพนะครับใช่ครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีหลวงพ่อหลวงพ่อแสนนะครับหลวงพ่อแสนเนี่ยอยู่ครับตามประวัติท่านก็จะลอยน้ํามาแล้วก็มาขึ้นที่นี่ครับเชิญมากราบไหว้ขอพรถวายผ้าไตครับแล้วอีพีหน้าครับเราไปสักการะสารพระเจ้าตักสินในวัดหงันครับ ค่ะฝากติดตามเพลยโอกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนสินค้าของเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้พบกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ